ส่อนบาทเดียวกันว่ามันสิได้พอกินอยู่เด้อ
กามาเอาบาทเดียวพอกิน อยากอีกจักส่อนมา
เอาจังเข้าไปเบิ่งในบ้านนำกัน ถือบาทเดียวนี่สิไปเฮ็ดกินเที่ยง ว่ายายรำสิเฮ็ดแบบใดจังสิจะไปกินนำกันเด้อค่ะ
ส่อนสดหือกุยนะแม่คำใหญ่นะแม่น่ะ แซ่บกระเดย
เอาส่วนสุดก็ดีนี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ <laughs> ซ่องตาแบ่งยายรำฟาร์ม มากับยายนางว่าสิมาส่อนแมงหัวควายอยู่นาเจ้าของนี่ล่ะค่ะเนี่ยเห็นมันเป็นอันทรงมีอยู่นี่เลยสิส่อนเบิ่งว่ามันสิเข้ามุ้งบ่ สิได้ไปกินสวยกินเที่ยงบ่ค่ะจังมาถ้าเบิ่งกันเด้อค่ะ
มื้อนี้
ไปส่อน
เพิ่นน่ะมันลอยเต็มอยู่น้ำนั่นน่ะ ก้อยก็แซ่บกว่า
รุ่นแน่เด้อค่ะว่าสิได้บ่ได้
ตามเห็นลอยก็ว่ามันบาทเดียวละสิพอกินเลยติ
วิถีชาวบ้านเฮา
ภาษาบ้านเฮาว่าแมงโป่งเป้ง
หากินน้ำสะอันส่อนในน้ำนี่ก็ใส่มุ้งนี่ล่ะเป็นการหากิน มาส่อน ในสาเจ้าของอยู่น้านี่ล่ะ ส่อน
เฮ็ดหลายๆกะบาทเดียวพอกิน
เบิ่ง ในสาส่อนบาทเดียวก็ว่ามันสิได้พอกินอยู่เด้อ
กะมาเอาบาทเดียวพอกิน อยากอีกจักส่อนมา
มาเบิ่งพี่น้องว่ามันสิได้หน่อยได้หลายส่ำใด เอา โอ้ยได้หลายเติบอยู่
เนี่ยเพิ่นเอิ้นแมงโป่งเป้งเนี่ยภาษาไทยเอิ้นหยังบุนี่
เดี๋ยวสวยพอดีตัวนี้ <laughs> เติบ มันบาทเดียวพอกินเลย
เนี่ยใส่คูณแล้วบัด
ได้กินอยู่ เดี๋ยวสวยพอดี สิไปตำก้อยใส่บักกอก น่ะ
ใส่ประกอบ
คนอีสานเพิ่นกินจั่งซี้แหละ
ใส่ประกอบจักหาหน่อย
<laughs> กับพี่น้องอยากก็มากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อค่ะ ว่าสิไปส่อนเบิ่งสานี่อีกจักบาท จักสิได้หยังดอกค่ะ คนละสา มันมีสองสา เลยสิส่อนเบิ่งสานี่อีก ได้หยังอีก จั่งไปเบิ่งกันเด้อค่ะ สิมีหยังสานี่
มีแต่หัวบัว หญ้ามันคือลอยวะ
อย่าไปแน่
มันมีปลากินอยู่ติ จกอยู่ติ มันคือเป็นหากลอยจก แต่เก่าคัน โอ้ ให้มันเจ้าของตักเมื่อวานนี่ขึ้นท่าเก่าหั่นบ่
ว่าแม่นสิขึ้นยายนางแล้วว่าไปอีกเกิน
รับขึ้นท่าเก่าหั่น
อย่ามาทางนี้
ปลูกเกินยาง ต้นใหญ่แล้วมันสิขึ้นอยู่แล้วมันขึ้น
ปูดิล่ะนี่
ฮะ
ปู
โอ้ย มื้อวานนี่หดน้ำ เอาน้ำหด เอาสะแลงก้น สะแลงมาก้นหลัก ได้ 20 โต 22 โต
อิหยัง
ก้นคูเจ้าของ
ปู
เอาน้ำหด
โอ้ย แมงดา นั่น เข้ามุ้งแล้ว
เอาน้ำหดแล้วหดมันนั่นบ่ได้ น้ำหดแล้วมันบ่ได้ก็เลยอัน
มีหยังบ่บุค่ะ หกข้าง
มีแต่บัวน้อยตายบาดนี้ โอ้ มีแต่ใบบัวขาดมาจากมันหยังบุบาดนี้ หยังเป็นหยังบุ
โอ้ย บ่ถืก สานี่บ่ถืก
ได้กินสาเดียว
ได้ปลาซิวตัวเดียว
<laughs> มันบ่น่าสิติด แต่เก่าปลาซิวมันบ่ติดแหม
โอ้ย บ่ได้ยกขึ้นแมงดาไปแล้ว เพียตัวกุ้ง กุ้งไข่เบิ่งดู
บ่แม่นเฮาย่างบ่ได้
หน่อยสิปล่อย
น้ำเลิกไหลมันย่างบ่ได้
ไปซ้ำนี่ล่ะ สานี่บ่ถืก ปล่อยมัน โอ้ย ส่อนสานี่บ่ได้ บ่ถืก
หมาน หมานบาทเดียว
หมานบาทเดียว สาเดียวก็สิเฮ็ดแนวกิน กินข้าวเที่ยงล่ะบาดนี้
ถ้าไปกินข้าวเที่ยงนำกันบาด
ค่ะ เฮาจั่งเข้าไปเบิ่งในบ้านนำกัน ถืกบาทเดียวนี่สิไปเฮ็ดกินเที่ยง ว่ายายลำสิเฮ็ดแบบใด จั่งสิจะไปกินนำกันเด้อค่ะ ล่ะค่ะ หลังจากเฮาไปส่อนมาแล้ว เฮาก็สิเอามาเรียกเศษไม้ออก แล้วเฮาก็ล้างจักสองสามน้ำ สองสามน้ำพุ้นละ นี่เศษไม้ เฮาก็จั่งสิใส่หม้อ ไปคั่ว ใส่เครื่องปรุงรส ใส่เกลือ ใส่ผงรสนี่ล่ะ แล้วจั่งสิมาก้อย มาเน้นเด้อค่ะ เฮาบ่กินดิบ กินสุก เอามาคั่ว เฮ็ดสุกแล้วจั่งสิมาตำก้อย นี่ล่ะเด้อค่ะ นี่เป็นน้ำสุดท้ายแล้ว น้ำที่สามแล้ว น้ำสะอาดดีแล้ว ที่เขาส่อนมาได้ มีแมงตับเต่า แมงข้าวสาร แมงหัวควาย แล้วก็แมงอันนี้ก็บ่หลายดอก ตัวแมงโป่งเป่ง สุกแล้ว สุกแล้ว วันนี้เราก็สิเอาไปตำก้อย มัก ย่างสู่ย่างพร้อมกันเลย เพราะว่ามันตำ ปลาร้าน้อยนึง ใส่ข้าวคั่ว ขาดบ่ได้นี่ ข้าวคั่ว เขาจั่งเอิ้นก้อย น้อยนึง แซ่บแล้วพี่น้องบัดนี้ นี่ล่ะหน้าตาก้อย อันที่เฮาไปส่อน นี่ล่ะค่ะ ที่เฮาไปส่อนมาได้ เฮาก็มาก้อย แล้วมาคั่ว
มา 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 กินข้าวนำกันแซ่บๆ มีหลายอย่างหลายแนว
แซ่บอีหลี
ช้อนซดหื้อกุ้ยนะแม่ คำใหญ่นะแม่น่ะ แซ่บกะเด้อ
เอาช้อนซดกะดีนี่
ทั้งก้อยทั้งคั่ว ได้หลายโพด เดี๋ยวหอดไปคั่ว
ตำบักหุ่งก็แซ่บ
ไปมากินข้าว เดี๋ยวได้ย้ายฮอดพี่น้องกิน
นี่ล่ะค่ะ แต่เฮาเริ่มส่อน เริ่มมาเฮ็ดอาหารให้พี่น้องเบิ่ง แล้วก็มากิน สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน อย่าลืมกดติดตามช่องตาแบ่งยายรำฟาร์มแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ